เรามีแต่พวกเรานี่แหละประชาชนอย่างเราเรานี่แหละเธออย่าไปอาศัยใครเลยพูดเลย มีแต่ประชาชนอย่างเราเรานั่นแหละเราสู้กันมาตั้งเท่าไหร่ ตั้งแต่ทักษิณกินเมืองวันแรกอ่ะ จนขุนลากถอนโคนโค่นระบอบทักษิณอ่ะ จนยิ่งลักษณ์ออกไปอ่ะ แล้วก็จนกระทั่งสุดท้ายแล้วเนี่ยยิ่งพี่ชายยิ่งลักษณ์กลับมา และกลางขนาดนี้คำรามขนาดนี้ เราบอกว่าจะกลับมารับใช้พระเจ้าอยู่หัวอ้างพระเจ้าอยู่หัวเป็นไฟเลย อ้างเป็นไฟเลยไอเราพี่น้องประชาชนอ่ะไม่ต้องไปสนใจใครไม่ต้องไปพึ่งทหารไม่ต้องไปพึ่งกองทัพไม่ต้องไปพึ่งรถถังไม่ต้องไปพึ่งปืนเอาเรานี่แหละหนึ่งสมองสองมือของเรานี่แหละเขียนได้เขียนคิดได้คิดพูดได้พูดทำได้ทำดูซิว่ามันพูดได้แล้วเราพูดไม่ได้ไงมันพูดได้เราก็พูดได้มันด่าได้เราก็ด่าได้ด่ามาด่ากลับอ่ะดูมาริกาพร้อมยัง อ่ะมาริกาด่าเลย
ตอนเมื่อก่อนตอนมาเล่นการเมืองก็สบาย นะตอนมาเล่นการเมืองเนี่ยผม ปีตั้งแต่ปี36ผมมีเงินอยู่60,000 ล้านอะตอนนั้นอะ พอ อยู่ไปอยู่มาจนไปจนไปจนเนี่ยมันตอนยึดเพราะ มันหาเรื่องเพราะสารพัดอย่าง แล้วไอ้หมูควายมันนี่ยังมาด่าหาว่าผมแบบตามนี้ใช่ไหมตบพ่อมึงยิงหมูอะ รวยมาตั้งปี35 36แล้ว ตอนนั้นเรารวยที่สุดในประเทศไทยแต่ตอนนั้นอ่ะ ตอนนี้จะรู้สึกว่าจนบอกพี่น้องยังไงไหม
บอกเปิ้นไปตามตรงคนเจียงไฮ้บ่ใช่คนง่าวหรอคนพะเยาแป้น่านลำปางเจียงไฮ้เจียงใหม่บ่ใช่คนง่าวหรอ ก็ตอนปี35 36อ่ะ ตอนนั้นท่านได้สัมปทานจากทหาร ได้สัมปทานจากบิ๊กจอด เมียน้อยบิ๊กจอดเป็นคนวิ่งสัมปทานให้ท่านจนกระพอได้สัมปทานดาวเทียมไทยคมไปคนเดียวบ่ใช่กะ ได้อะอย่างมาพ่อง ปี34ยังหิ้วกระเป๋าโดยพลเอกชาติชายอยู่ก่อนที่พลเอกชาติชายจะโดนปฏิวัติปี35ยังวิ่งแลกเช็คอยู่ที่3แยก4แยกราชวัฒน์บ่ใช่กะเช็คยังเด้ง จ่ายเปิ้นยังบอกไขว้เตื้อบ่ใช่กะเพราะฉะนั้นแปลว่าปี35ปี36วิ่งแลกเช็คอยู่เจ้าแล้วปี36ปรากฏว่าก็เป็นเพราะทหารที่ท่านด่านะกะเป็นเพราะลูกทหารเมียทหารที่ท่านด่านะกะท่านด่าทหารบ่ใช่กะท่านด่าคณะปฏิวัติบ่ใช่กะ ก็ท่านบ่ใช่กะที่ไปได้สัมปทานดาวเทียมไตรคมมาจากทหารคณะปฏิวัติบ่เจ้าไปถามพลเอกสุจินดาไปถามพลเอกบิ๊กจอดล่ะไปขุดศพบิ๊กจอดขึ้นมาล่ะไปถามเพราะล่ะแต่ว่า ไอคนที่วิ่งเต้นหิ้วกระเป๋าฮื้อท่านปาขึ้นเครื่องบินร่วมกับบิ๊กจอดยังจิตตายตะเนอชื่ออียุย อียุยยังจิตตายตะเนอไปดูแลมันเหีย ไปเดี๋ยวเนี้ย ไปดูแลอีกยุ้ยเหีย เมียน้อยไผ่กระบอกหูเนี่ยแต่เป็นคนหิ้วกระเป๋าปาท่านขึ้นเครื่องบินน่ะ ไปดูแลเขาเหีย นานน่ะ ถ้ารวยขนาดนี้เพราะไอคนที่วิ่งเต้นเส้นสายให้ท่านคืออีแง่ยุ้ยอย่างสักอย่างหนึ่งเนี่ยได้ข่าวว่าล่าสุดบ่ฮู้ตกระกำลำบาก หาผัวไม่ได้หรือยังยังบ่ฮู้เต้เนอเพราะฉะนั้น ท่านไม่ได้รวยเพราะว่าความสามารถ ท่านน่ะรวยเพราะว่าไปล็อบบี้ทหารบาใจกา ล็อบบี้คณะปฏิวัติจนได้ดาวเทียมไทยคมบาใจกากูถามว่าบาใจกา โอ้ คนเหนือคนเมียงไม่ใช่คนซึงเตอะไม่ใช่คนซึงตึงเนอะ เขาไม่ใช่คนซึงตึงคนเจียงไฮ้กับไม่ใช่คนง่าว คนเจียงไฮ้เจี้ยว่าท่านรวยตั้งแต่อ้อนแต่ออกแต่จ้าแต่เจือกันง่าวแล้วคนเจียงไฮ้กันง่าวแล้วถ้าฟังจ้าน่ะ คนเจียงไฮ้ไม่ใช่ง่าว คนพะเยาลำปางแป้น่านคนเมืองคนล้านน่ะไม่ใช่ง่าว ท่านเนี่ยเป็นครอบครัวเจ๊กมาจากไหนก็บอกหู แล้วมาอ้างนั่นอ้างนี่ เข้าใจก็ เพราะฉะนั้นบดีจุมาน้อยขึ้นดอยบดีจุคนเมืองบดีควบรวมกิจการคิดว่าล้านนาเป็นบ้านท่านบ่ใจ เฮาว่าเป็นเจ๊กมาจากไหนก็บอกหูเข้าใจก็ บอกเขาไปกันเนี่ยผ้าใหม่กะเจ๊งเนี่ยโรงหนังกะเจ๊งเนี่ยไล่สับปะรดกะเจ๊ง บอกเขาไป เพิ่งจะมารวยตอนที่วิ่งแลกเช็คกะ วิ่งแลกเช็คกับบ่มีสตังค์ไปถามคุณหญิงแหละ ตอนที่ยังไม่ได้เป็นง่าหญิงคุณหญิงอะ วิ่งแลกเช็คกะเจ๊งวิ่งแลกเช็คกะเช็คเด้งปั้นจะพอตามจับ บอกเขาไปชีวิตที่จริงอ่ะมันเป็นชีวิตที่โลกละเหิน เพิ่งจะมารวยตอนปี36เพราะ ได้สัมปทานดาวเทียมไทยคมซึ่งไทยคมเป็นของประเทศชาติเนี่ย แล้วคนที่ฮือสัมปทานก็คือบิ๊กจอร์จพลเอกสุนทรคงสมพงษ์
นะ
ครับ
ทีหลังทำซับไตเติลด้วยนะ <laughs> มีคนบอก มันจะ
จุหมาน้อยขึ้นดอยคำนี้คนเหนือเขาพูดกัน
แบบว่าอะไรวะ
หลอกหมาให้มันไปขึ้นอยู่นะแล้วก็ทิ้งมันไง
อ๋อจุหมาน้อยขึ้นดอย
จุหมาน้อยขึ้นดอย
ตามล่าหาแสงเหนือแบบสบายๆในประเทศรัสเซียแนวหน้าออนไลน์ World Express ร่วมกับ Around the World ชวนไปเที่ยวชมแสงเหนือในเมืองมูร์มันเหนือสุดของประเทศรัสเซียออกเดินทางจากกรุงเทพสู่มอสโกโดยสายการบินแอโรฟลอตเยี่ยมชมความยิ่งใหญ่ของมอสโกเมืองหลวงแห่งประเทศรัสเซียเช่นพระราชวังเครมลินจัตุรัสแดงวิหารเซนต์ซาเวียโดมสีทองที่ใหญ่ที่สุดในรัสเซียพักผ่อนแบบสบายๆที่โรงแรมหรูระดับ5ดาวที่ขึ้นชื่อว่าเป็นอาคารโรงแรมที่สวยที่สุดในโลก Radisson Collections Moscow เดินทางสู่เมืองมูร์มันเพื่อตามล่าหาแสงเหนือที่เมืองนี้คุณจะได้สนุกสนานกับกิจกรรมต่างๆที่หมู่บ้านชนเผ่าซามิและกิจกรรมฤดูหนาวสนุกสนานที่ Northern Light Park สนุกกับกิจกรรมนั่งเลื่อนลากโดยกวางเรนเดียร์ ขี่ snowmobile ในลานหิมะ ถ่ายรูปกับสุนัขพันธุ์ไซบีเรียฮัสกี้ เราจะพักกันที่เมืองมูร์มันถึง 3 คืน มีโอกาสได้เห็นแสงเหนืออย่างเต็มที่ ทริปนี้สนุกสนาน สะดวกสบาย ออกเดินทางวันที่ 6 ถึง 12 กุมภาพันธ์ 2568 อาหารอร่อยที่พักสบายตามสไตล์ Around the World ท่านละ 174,000 บาท สอบถามรายละเอียดได้ที่ 061-421-0110 และ 061-421-2680